สวัสดีชาว Online Station ทุกคนครับ กลับมาพบกับผมชามุคุงเช่นเดิมกับ Online Station Scoop วันนี้ผมมีข้อมูลของ Watch Dogs Legion ในโหมดออนไลน์มาฝากทุกคนครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอขอบคุณทาง Ubisoft ที่ให้ทีมงาน Online Station เข้าไปทดสอบในโหมดออนไลน์ก่อนใคร และนำข้อมูลเพื่อมาเป็นการรีวิวให้กับทุกคนได้รู้ เพื่อเตรียมตัวก่อนเล่น เมื่อเข้าไปแล้วจะได้ไม่งงนั่นเองครับ อันหนึ่งครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้อยู่ในช่วงทดสอบหรือว่าช่วง beta นะฮะ ดังนั้นเมื่อเกมตัวเต็มเปิดให้เล่นเนี่ย อาจจะมีบางส่วนที่เปลี่ยนแปลงไปในบางจุดนั่นเองสำหรับโหมดออนไลน์ของ Watch Dogs Legion นะครับ ต้องขอบอกว่าใช้ Progress หรือว่าความคืบหน้าเนี่ยแยกออกจากกันโดยสิ้นเชิงครับ กล่าวคือจะมีแต้ม อี เอ็กซ์ พี และระบบเลเวลแยกออกมาต่างหากนั่นเอง หมายความว่าคุณไม่จำเป็นจะต้องไปเล่นโหมดแคมเปญหรือว่าเนื้อเรื่องหลักจนจบ หรือเล่นเพื่อความได้เปรียบอะไรบางอย่างต่อผู้เล่นใหม่ที่โผล่มาเล่นในโหมดออนไลน์เลยนะครับ ซึ่งเมื่อเราเข้าไปในโหมดออนไลน์แล้วเราจะได้ตัวละครมาตัวหนึ่งแบบสุ่ม และจะได้รับภารกิจที่มีชื่อว่า New Resistance ให้เล่นก่อนเป็นภารกิจแรก หลังจากที่เราผ่านภารกิจนี้ครับเราจะเข้าสู่โหมดออนไลน์แบบ free roam โดยสมบูรณ์นั่นเอง ในโหมด free roam นี้นะครับเราจะสามารถทำกิจกรรมแบบที่เล่นในโหมดออฟไลน์ได้ทั่วทั้งเมืองเลยครับ แต่จะแตกต่างกันหน่อยก็ตรงที่จะมีผู้เล่นคนอื่นๆเข้ามาได้ทุกเมื่อ แต่ในขณะเดียวกันครับระบบของเกมก็เหมือนกับล็อบบี้ขนาดย่อมๆที่ให้ผู้เล่นสามารถสร้างห้องและเลือกที่จะให้เฉพาะเพื่อนเข้ามาร่วมล็อบบี้ของเราได้เช่นเดียวกันสำหรับช่วงทดสอบที่ทางทีมงานได้ลองกันมาครับ ในโหมด free roam เนี่ยจะเสียเวลาส่วนใหญ่ไปกับการวิ่งหาคนเพื่อ recruit ซึ่งจะต้องใช้แต้ม influence ในการแลกเปลี่ยน ยิ่งตัวละครที่เก่งก็ยิ่งต้องใช้แต้มนี้มากขึ้นตามไปด้วย แต่ที่แตกต่างจากโหมดออฟไลน์นะครับก็คือในโหมดออนไลน์เนี่ยผู้เล่นสามารถ recruit ได้ทุกคนครับแม้แต่เจ้าหน้าที่ของ Albion โดยมีเงื่อนไขเดียวก็คือหาตัวให้เจอ และมีแต้มเพียงพอเท่านั้นครับไม่จำเป็นต้องเสียเวลาทำ quest เหมือนตัวเกมหลักแต่อย่างใด และอีกความแตกต่างหนึ่งก็คือแต้ม influence ในโหมดออนไลน์เนี่ยนะครับคุณสามารถเอามาอัปเกรดตัวละครได้ด้วย และแน่นอนว่าการปรับแต่งพวกชุดหรือว่า costume ก็ยังคงซื้อมาเปลี่ยนได้ตามปกติ ถ้าหากว่าเราเบื่อการเล่นแบบ free roam แล้วนะครับ อยากจะไปเล่นโหมดอื่นๆที่เป็นในรูปแบบออนไลน์ดูบ้างเนี่ย ผู้เล่นก็สามารถไปยังจุดที่มีไอคอนของภารกิจนั้นๆแสดงอยู่ได้ในแผนที่ครับ จากนั้นก็ชวนคนในล็อบบี้ให้เข้ามาร่วมภารกิจ หรือจะให้คนอื่นไปกดรับมาแล้วชวนเราเข้าไปก็ได้เช่นเดียวกัน ซึ่งจากที่ทางทีมงานทดสอบกันมาครับ ภารกิจแบบออนไลน์จะรองรับผู้เล่นได้สูงสุดถึง สี่ คน และในช่วงที่ทีมงานได้เข้าไปทดสอบก็จะมีภารกิจอยู่ สาม แบบด้วยกัน คือ Co-op Tactical Ops และ Spider-Bot Arena ครับพูดถึงโหมดแรกกันก่อนครับ อย่าง Co-op ก็ต้องบอกว่าเป็นภารกิจย่อยๆ และน่าจะเป็นภารกิจที่สั้นที่สุดใน สาม โหมดออนไลน์นี้ เพราะเป็นการเคลียร์ภารกิจเดียวก็เป็นอันจบ ต่อกันที่ Tactical Ops ครับ ซึ่งเอาจริงๆ ก็จะคล้ายกับ Co-op เลยฮะ แต่จะยาวกว่าเพราะเป็นชุดภารกิจแบบต่อเนื่อง โดยผู้เล่นจะต้องช่วยกันทำ และสิ่งที่น่าจะทำให้โหมด Tactical Ops นี้นะครับ ดูเป็นไฮไลท์ของโหมดออนไลน์เลยก็คือ มันนำไปสู่เนื้อเรื่องใหม่ที่ไม่มีในตัวเกมหลักครับ ทั้งภารกิจต่างๆที่มอบหมายให้กับผู้เล่นทำนั้นค่อนข้างยากและท้าทายพอสมควร บางภารกิจจำเป็นต้องใช้ตัวละครที่มี skill กับอุปกรณ์บางอย่างที่สอดคล้องกับภารกิจด้วยถึงจะผ่านได้ง่ายขึ้น และทั้งโหมด Co-op และ Tactical Ops นี้นะครับผมจะเปิดโอกาสให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถเลือกเปลี่ยนตัวละคร หรือว่าปรับเปลี่ยน costume ได้ก่อนเริ่มภารกิจด้วย โหมดสุดท้ายที่ทีมงานได้ลองกันมาก็คือ Spider-Bot Arena ครับ เปรียบเทียบง่ายๆมันคือโหมด Deathmatch นั่นเองฮะ โดยผู้เล่นจะได้บังคับหุ่นยนต์แมงมุม แล้วยิงกับหุ่นยนต์ตัวอื่นที่ผู้เล่นบังคับในพื้นที่จำกัดหรือว่า Arena ตามชื่อโหมดนั่นแหละ ซึ่งในฉากก็จะมีปืนชนิดต่างๆให้เก็บด้วย และจัดการกับศัตรูหรือว่าผู้เล่นคนอื่นๆในห้องอีก สาม คนครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโหมดที่เปลี่ยนบรรยากาศการเล่น Watch Dogs ได้เป็นอย่างดี เพราะดูมีความแตกต่างจากโหมดอื่นและตัวเกมหลักมากที่สุดแล้ว สุดท้ายครับทุกๆ ครั้งที่เลเวลของโหมดออนไลน์เพิ่มขึ้น ผู้เล่นก็จะได้รับรางวัลตามที่เลเวลนั้นกำหนดเอาไว้ และในโหมดออนไลน์นี้นะครับจะมีระบบซีซั่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เมื่อจบแล้วก็จะได้รับรางวัลพิเศษ ดังนั้นก็พอที่จะคาดหวังได้ครับว่าน่าจะมีอะไรที่เปลี่ยนไประหว่างการเปลี่ยนซีซั่นด้วย เพื่อให้ผู้เล่นได้ลองกับอะไรใหม่ๆ และของรางวัลตอบแทนที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละซีซั่น ซึ่งในจุดนี้ครับน่าจะทำให้ผู้เล่นมีแรงจูงใจในการเล่นได้บ่อยขึ้นนั่นเอง ทั้งหมดนี้นะครับก็คือข้อมูลของ Watch Dogs Legion Online ที่ทางทีมงาน Online Station ได้มีโอกาสเข้าไปทดสอบกันมา ก็หวังว่าข้อมูลเหล่านี้ครับจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนที่รอคอยโหมดนี้กันอยู่ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าพอเกมตัวเต็มเปิดให้เล่นเมื่อไหร่ เราจะได้เห็นอะไรที่เพิ่มเติมและสนุกมากกว่านี้ครับผม